อย่าอยู่ที่ใจ อย่าอยู่ที่จิต ถ้ามึงอยู่ที่จิตนี่ไม่รอดหรอกก็จิตอยู่นั่นแหละ นะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันบานออกจากจิต มันคลายจากจิตถ้าอยู่ตรงจิตอยู่ตรงรูปตรงนามก็ไม่รอดกรรมวิบากอยู่กับกรรมอยู่วิบากอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง แล้วมันจะไม่อยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะไม่ใช่อะไรกับอะไร อืม อย่างนี้เรียกว่าวิมุตติสรุปนิพพานสรุป วิมุตติสรุปนิพพานสรุป ไม่ใช่หา หลักให้ จิตเกาะไม่ใช่จิตไม่ใช่หอย รู้จิตเป็นหอยอ่ะ กูเห็นนะหลายพวกมากเลยโอ้จิตมันไม่หยุดไม่อยู่แล้วต้องมี หลักให้ จิตเกาะให้ตกลงจิตมันเป็นควายแล้วไงวะหาหลักเกาะหา หลักจับอะไรเนี่ย จิตอนัตตา จิตมันไม่เป็นตัวไม่เป็นต้นจิตมันไม่ใช่มันก็ต้องจิตเอง ดังนั้นไอ้ตัวหาหลักนั่นคือตัวแสบ ไอ้ตัวหาหลักให้จิตนั่นคือตัวแสบ อะไรก็ตัวตัณหาไงตัณหาตัณหามีหน้าที่หา เออมึงเจริญสมุทัยนี่หว่าแบบนี้มึงไม่ได้ยุติสมุทัยมึงพาเจริญสมุทัยนี่หว่าไม่ได้ยุติสมุทัยต้องยุติสมุทัย ไม่ต้องหาลูก <coughs> จิตเนี่ยมันไม่เอามึงอยู่แล้วอ่ะเหลือแต่มึงจะเอาจิต
สีร่องรอย
<laughs> จิตมันอนัตตาเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับจิตอนิจจังมันก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับหลวงพ่อพูดตรงๆนะไม่มีคำว่าเกรงใจเพราะใจจริงๆมันไม่มีให้เกรงหรอกนะ
ครับ
เอ้ยใจหลอกๆใจปลอมๆมันไปเกรงหาเลยวะ มัวแต่สำนวนขี้ข้าผู้ดีเลยมึงไม่ใช่ทั้งหมดแหละพูดให้มันทะลุกระดองใจดีๆจิตแล้วมันไม่เอามึงอยู่แล้วเหลือแต่มึงจะไปเอาจิตนี่แหละ มึงจะได้เป็นโรคจิตไง <laughs> เออต้องฟังดีๆนะถ้าจิตมันไม่เอามึงมึงต้องชั่งมันเลยนะจิตมันจะเป็นยังไงมันต้องชั่งมันเลย นะครับว่าชั่งง่ายๆอยู่แล้วมันตัดใช่ไหมลูก เออ
ครับผมทิ้งเลยครับ
เออไปฝึกจิตตัวชิบหายแล้วจิตตากิลมัฏฐานโยงไปหลงทำให้จิตลำบากเว้ย ไม่ฝึกอะไรว่าอนัตตา อนัตตาเนี่ยก็มีแต่มึงต้องชั่งเลยนะต้องปล่อยเลยต้องชั่งเลยต้องแล้วแล้วไปเลยอย่าไปอะไรกับอะไรกับมันอย่าไปอะไรด้วยอนัตตาอนิจจังอนิจจังอนัตตา ไม่ใช่ไปฝึกอนิจจังฝึกอนัตตาเอาอนัตตามาฝึกเอาอนิจจังมาฝึกทุกอย่างมันอนัตตาหมดก็ตรัสรู้ให้แล้วมันก็ตัดตามหน่อยสิวะ ไม่ใช่ไปฝึกจิต ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะมันทั้งโลกอ่ะมันไปฝึกจิตอยู่นี่ ไม่ได้เป็นโรคจิต ฟังใหม่โลกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง แล้วมันก็จะไม่เกี่ยวไปเองว่าทั้งมีจิตไม่มีจิตมันจะไม่เกี่ยวไปเองเลยนะวิมุตติสรุปทุกที ประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบอะ แล้วก็เอามานุสติเรื่อยๆหน่อยจบให้มันเรื่อยๆจบช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆจบช่วยทุกสิ่งอย่างเรื่อยๆไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองลูกทุกอย่าง อย่าไปไม่เกี่ยวอะไรนะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับมึงอยู่แล้ว มึงไม่ต้องไปไม่เกี่ยวกับมันอีกนะ ถ้ามึงเออถ้ามึงจะไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ มัน <laughs> จะได้สูญพันธุ์ไอ้ตัวไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวตัวเกี่ยวตัวไม่เกี่ยวจะได้สูญพันธุ์ ตัวผู้บรรลุตัวผู้ไม่บรรลุมันจะได้สูญพันธุ์ตัวผู้บรรลุ ตัวผู้ไม่บรรลุ เป็นอย่างนี้เนาะเพราะพวกเธอเป็นคนวัดไง ฉันปณีประนอมไม่ได้ เออเธอต้องแก่นแท้ดีๆ เพราะเธอมันเป็นคนวัดเธอมันก็ผ่านวัดเข้าวัดออกวัดผ่านวัดผ่านกี่วัดแล้วล่ะ แต่นั้นฉันปณีประนอมไม่ได้จะปล่อยให้เธอเป็นสัมภเวสีอยู่ไม่ได้ไง จะปล่อยให้เธอเป็นสัมภเวสีในบารมีในคุณรัตนตรัยอยู่ไม่ได้ จะปล่อยให้เธอเลาะๆเล็มๆ เปลือกกระพี้คุณรัตนตรัยอยู่ไม่ได้ เธอต้องฟังในสิ่งที่เป็นแก่นตรงๆนะ ให้มันเหมือนพุทธกาลอ่ะฟังปั๊บก็จบตามปุ๊บจะจบกี่ส่วนจบตามแน่นอน ประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบเนี่ย สิ่งที่มันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ยึดไม่ยึด <laughs> มันจะได้หมดตัวผู้ยึดไม่ยึด มันลำบากก็ไอ้มีผู้ยึดมีผู้ไม่ยึดนี่แหละมันลำบาก มัวแต่เป็นปุถุชนมัวแต่เป็นอริยะอยู่มันลำบากทั้งคู่เป็นสังสารวัฏทั้งคู่เลย มึงรู้ไหมว่านิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้งอริยะไม่มีทั้งปุถุชนน่ะ ว่า เออ นิพพานเนี่ยมันไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเองอ่ะ มันเป็นเพียงแค่ความหมายอุปโลกพิธีอุปโลกบัญญัติอุปโลกลูกจริงๆแล้วนิพพานเนี่ยมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง เหมือนกับดั้งเดิมแท้ที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งดั้งเดิมแท้เอง นี่ลูกก็มาอุปโลกคำว่าติดทีหลังอุปโลกคำว่าหลุดขึ้นมาทีหลังไงแล้วก็เอาอุปโลกมาหลงยึดในเกาะกับตัวอุปโลกไอ้นั่นน่ะค่อยติดค่อยหลุดค่อยหลุดค่อยติดมันก็เลยเป็นสังสารวัฏไงแห่งการค่อยติดค่อยหลุดนะ อริยะก็เป็นสังสารวัฏอยู่นะเป็นสังสารวัฏแบบอริยะ <coughs> ยังไม่สรุปอ่ะ ปุถุชนก็เป็นสังสารวัฏหนักหน่อยมันทุกเรื่องไป ทุกอย่างไป ก็อนุสติสรุปไปเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวจะไม่เกี่ยวเองอ่ะยังไปถามว่าแล้วจะเอายังไง ยังจะเอายังไงอีก <laughs> งานมีก็ทำไปตามปกตินะเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องด้วยกรรมวิบากเศษกรรมเศษเวรสินี่บุญคุณนี่กรรมนี่เวรมันยังมีอยู่ลูกก็มันก็ต้องชดใช้กันอยู่แล้วล่ะก็ทำไปตามปกติแต่ลูกก็ นุสติตัดไปด้วยนะ นุสติตัดช่วยตัดสรู้ช่วยไปด้วยนะ ตัดสรู้ช่วยตัดช่วยตัดช่วยกับตัดสรู้ช่วยแหละสิ่งเดียวกันไม่แตกต่างกันหรอก อย่าไปแปลให้มัน พิเศษพิสดาร ตัดก็ตัดสรู้ช่วยตัดช่วย นุสติตัดเรื่อยๆนะ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอะไร บุญทานน่ะไปทำแล้วก็แล้วไป ทำก็ให้กับสังสารวัฏไปเลยลูกไม่ต้องทำเอา ถ้าทำเอาเดี๋ยวได้ไปเฝ้าสวรรค์เฝ้าบุญเฝ้าทานไม่ดี ช้าเดี๋ยวเฝ้าสังสารวัฏไม่ดี มีแบบเฝ้ากับมีแบบไม่เฝ้า เออไอคนหนึ่งมันมี ทรัพย์สมบัติมันมีข้าวมีของ แต่มันไม่ต้องเฝ้ามันไปไหนมาไหนได้สบายเลย ไอ้พวกหนึ่งมีเฝ้าอยู่นั่นแหละเฝ้าอยู่นั่นไปไหนก็ไปไม่ได้เฝ้าอยู่นั่นแหละ หลังเล็กหลังใหญ่เฝ้าอยู่นั่นไปไหนก็ไม่ได้ มันมีแบบเฝ้ากับมีแบบไม่เฝ้า มันเกิดจากอะไรรู้ไหม ฟังดีๆนะเวลาไปทำบุญก็อธิษฐานเอามึงก็เรียบร้อยนั่นแหละสิ่งที่มึงจะได้ตามมาคือมึงก็ได้แล้วก็ได้เฝ้าด้วย เฝ้าในสิ่งที่ได้แหละ ฟังนะฟังดีๆนะ มึงก็ได้อ่ะ อธิษฐานมึงก็ได้อ่ะเออแล้วก็ได้เฝ้าด้วยเฝ้าในสิ่งที่ได้นะ ฟังดีๆนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
เออฟังดีๆแต่ทำเหมือนกันมึงก็ให้เหมือนกันเสียสละเหมือนกัน แต่ไม่ได้อธิษฐานเอาไงทำแล้วแล้วไปแต่ก็ได้เหมือนกันมีผลเหมือนกันและผลบริสุทธิ์ด้วย แต่ว่าได้แบบไม่ได้เฝ้าเออไปไหนก็ได้เว้ย
สมบัติเป็นร้อยล้านก็ปล่อยไปไว้
เออร้อยล้านพันล้านแค่มันเนี่ยพันแพ่งมันคายหาเลยไปนี่ก็ไป ฟังดีๆนะ แล้วมึงอย่าไปหลงอธิษฐานเอาทั้งไปหลงอธิษฐานเอาไว้ตอนไหนบ้างมึงรีบไปอธิษฐานถอนเดี๋ยวนี้เลย สิ่งที่ข้าพเจ้าหลงตั้งเอามาทำเอามามึงรีบถอนเลยนะ ถ้ามึงไม่รีบไปอธิษฐานถอนนี่ใครก็ถอนช่วยมึงไม่ได้อ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
เห็นไหมที่ฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ
มึงอ่ะเหมือนกับหลักของมึงเนี่ยมันลงลึกไปเรื่อยๆเลยมึงย้ำไปเลยลึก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 
เน้นเลยเน้นเลย
ตลอดชีวิตเลย
มึงไปตั้งสัจจะประกาศอธิษฐานถอนตัวตั้งเอาทั้งหมดทั้งสิ้นที่ซ้อนมาในคุณรัตนตรัยในบุญวาสนาบารมีทุกประเภทแม้แต่มรรคผลนิพพาน ตัวตั้งเอามันเป็นสมุทัยซ้อน กฎแห่งกรรมมาทำยังไงมึงก็มีผลอย่างนั้นอยู่แล้วมึงไม่ไปฐานขอทำหาทำไมแล้ว เดี๋ยวเรื่องมันจะมากขึ้น มึงเฝ้าเลยทีนี้กูไม่เห็นกูเห็นอยู่เนี่ยเทวดาเฝ้าแต่บัลลังก์เนี่ยไปไหนหาก็ไม่ได้ ให้ลงมาเกิดโปรดสัตว์ก็กลัวสรรพสัตว์พอติดแต่สุขติดสบายกลัวทุกอย่างมันไปกินแต่ของขยะแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยกินแต่ของหยาบๆตัวเองเสวยแต่ทิพย์ไง ก็ไปอธิษฐานเอามาก่อนสมัยเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน ทีนี้ได้เหมือนกันแต่ได้แบบเฝ้า อ่อนแอชิบหายเลย กลัวแล้วมันกลัวสังสารวัฏเลยมึงต้องปลดเมื่อทั้งนรกกับภูมิมันไปกลัวเลยเราเกิดแก่เจ็บตายอ่ะ ไปถอนให้หมดเลยนะ นะน้อมในคุณรัตนตรัยเข้าข้าพเจ้าขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงอธิษฐานเอาตั้งสัจจะวาจาเอาพูดเอาคิดเอานึกเอารู้สึกเอากระทำเอาดำริเอา ทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะขอประกาศสละประกาศถอนตัวตั้งเอาที่ซ้อนมาในคุณรัตนตรัยทุกรูปแบบ แม้แต่ในสรรพสิ่งในสรรพธาตุในโลกธาตุสังสารวัฏนี้ในหน้าที่การงาน ในการมีชีวิตในการใช้ชีวิตแบบครอบครัว บุตรสามีภรรยา ทรัพย์สมบัตินี่นั่นที่มึงตั้งเอาซ้อนเข้าไปมึงเฝ้าหมดเลย มันไปไม่ได้เลยเฝ้าอย่างเดียว ฟังข้อนี้ไว้ดีๆนะ เออเหมือนกับเราไปใส่กุญแจล็อก <laughs> ล็อก ล็อกอนิจจังสิ่งที่มันอนิจจังสิ่งที่ทุกขังสิ่งที่อนัตตาเราไปล็อกมันไว้อะรูปธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตานามธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาวาสนาบารมีก็อนิจจังทุกขังอนัตตามันคิดว่า มันของดีแล้วไม่อนัตตาแล้วของดีแล้วไม่อนิจจังแล้วไม่มีมันอนิจจังหมดไม่มีข้อยกเว้น พอเราไปล็อกมันเราจะเป็นผู้ทุกข์ซะเอง เหมือนกับเราอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลาแต่เราไม่ยอมเปลี่ยนนึกออกไหม
ยึดอยู่ที่เดิม
เอออยู่ที่เดิม เราอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนตัวมันเองตลอดเวลาแต่เราไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย ไม่งั้นเวลาตายมึงจะไปร้องไห้ทำหาทำไมก็มันตายอย่างมึงแต่มึงยังไม่ยอมตายอย่างมันเลย <laughs> มันตายจากมึงแต่มึงยังไม่ยอม จากที่มันตายอ่ะ เนาะ <laughs> มึงถึงได้ร้องไห้ไง มึงถึงไม่ยอมไง ไม่ยอมตายมึงไม่ยอม มึงก็เลยเรียนไม่จบสักทีมหาลัยธรรมชาติมหาลัยชีวิตเนี่ย สอบไม่ผ่านสักทีมันก็ต้องมาสอบใหม่อีก นั้นสิ่งที่ลูกตั้งเอามาในการใช้ชีวิตทั้งรูปทุกรูปแบบนั่นแหละมันกลายเป็นนิสัยแห่งสมุทัย แล้วเกิดอะไรอะไรอาวรณ์ตามมาความผูกพันความผูกมัดสิ่งเดียวกัน มันอะไรอาวรณ์ตามมาหวงห่วงตามมานี่เองมันเลยกลายเป็นปริโภคชีวิตเนี่ย เหมือนกับเราไปปริโภคในสิ่งที่มันอนัตตาในตัวมันเองไปปริโภคในสิ่งที่มันอนิจจังในตัวมันเองมันมันใช่เรื่องที่ไหนแล้ว มันพลาดตอนไหนก็พลาดตรงที่ไปตั้งเอานี่แหละ เออตอนตัวเดียวเลยมันไปกาศสละประกาศถอนแล้วก็ขอโหสิกรรมทุกรูปแบบเลย นะลูกนะเท่านี้แล้วถึงไม่ฟังธรรมะก็หลุด <laughs> ถึงมึงไม่ฟังแต่ธรรมมึงก็หลุดอ่ะ ก็มึงไม่ได้เอาอะไรแล้วมันจะไม่หลุดได้ยังไงแล้ว อนิจจังเนี่ยมันหลุดในตัวมันเองโดยตลอดเวลาอนัตตาเนี่ยมันก็หลุดในตัวมันเองตลอดเวลาแล้ว มันผิดเพศตรงที่สังสารวัฏมันไปตั้งเอาซ้อนสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาดิเดชมนวาสนาไปตั้งเอาซ้อนนี่แหละมันก็เลยเหมือนกับไม่หลุด
ยังอยากได้อยู่
ให้มันหลุด ตัวเดียวไปประกาศสละประกาศถอนตัวตั้งเอาแล้วทุกอย่างมันจะซอฟลง มันจะค่อยๆคลายเหมือนกับดอกบัวมันจะค่อยๆบานออกเลย แต่ถ้ามันเอาตัวมันเองมันจะหุบอยู่เงี้ยมันจะโตอยู่เงี้ยมันนัดแน่นเข้าแน่นเข้าเหนียวเข้าเหนียวเข้า มัน สมุทัยเขาเรียกอุปทานนิสัยตัณหาอุปทานนิสัย โมหะนิสัย มันนิดเดียวมึงปฏิบัติมันยุ่งยากหรอก กูไม่เห็นก้อนหินก้อนไหนมันอยากหลุดพ้นเลย แล้วมึงว่าไง มึงอายไหมมึงเข้าหูเข้าป่าเข้าเขาเข้าถ้ำอยากหลุดอยากพ้นกูไม่เห็นถ้ำที่ไหนมันอยากหลุดอยากพ้นเลย <laughs> แล้วมึงอยากจะไปหลุดพ้นกันในถ้ำเลยนะ วัดไหนก็ไม่เห็น ก้อนหินดินทรายตรงนั้นไม่เห็นมันอยากหลุดอยากพ้นเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ความอยากมันหลอกความอยากมันซ้อน ลูกแค่ไปประกาศถอนความปรารถนาตั้งเอาความอยากเอาตั้งเอาจิตอธิษฐานความคิดดำริคำพูดที่สำทับลงไป แล้วการกระทำที่ลงไม้ลงมือเพื่อสนองคำพูดเพื่อสนองจิตที่อยากได้อยากเอาตรงนี้มันทำให้หลักของลูกมันลงลึกมากขึ้นอุปทานเนี่ย แล้วก็มาสอนกันมวยหมดในหาเหล็กจิตต้องมีที่ที่เกาะ
เดินจิต
โง่ยิ่งกว่าควาย มึงดูควายทุกตัวดิ
ค่ะ
พอปลดเชือกออกจากหลักมันไปแนบหมดทุกตัวเลย
ค่ะ
มึงดูควายทุกตัวดิ
ไป
หลับหูหลับตาสอนไม่ได้หา จิตเปรียบเหมือนกับลิงมันบอกมันแล้วมันเป็นลิงอ่ะมึงไปเปรียบมันเองจิตมันอนัตตา มันไม่ใช่ตัวตนจริงมันภาวะที่มันเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับมันหยุดตลอดเวลาอนิจจังเนี่ย แม้แต่กิเลส มึงคิดว่ากิเลสมันจะยึดตัวมันเองจริงเหรอกิเลสเองก็อนัตตาเว้ย อุปทานเองก็อนัตตาโมหะเองก็อนัตตามึงจะรู้จักอะไร มาอยู่ที่ตัวมึงคอยซ้อนมันนี่แหละไปเจอกิจการมันนี่แหละตัวนี้คือตัวยุ่งตัวยากตัวแสบ จิตต้องอย่างนั้นจิตต้องอย่างนี้ มึงนั่นได้ไปเข้ากรรมฐานเขาขอดเกล็ดเรื่อยๆไง ไม่เห็นรู้จักแล้วพระออกกระโดดจากห้องกรรมฐานเท่าไหร่แล้วเป็นบ้าเป็นบอเลย ไปขังอนิจจังได้ยังไงวะอนิจจังเนี่ยมันเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนสายลมมันก็เปลี่ยนตลอดเวลามันถ่ายเททิ้งตัวมันเองตลอดเวลาสายลมมึงจะเอาสายลมมาขังหรือไง เออไม่อยู่หรอกมันถ่ายทิ้งถ่ายเทในตัวมันเองอยู่ตลอดเวลาเลยธาตุอนิจจังทุกสิ่งทุกอย่าง แข็งแกร่งดังหินก็ผุก่อนเหนียวแน่นอย่างเหล็กก็ผุก่อนทิ้งไปหมด ไม่ต้องไปหลุดอีกหรอก มึงแค่ไปประกาศไอ้สิ่งที่มันแสลงของมึงก็คือตัวตั้งเอาซ้อนลงไปแล้วมันผิดธรรมชาติ เท่านี้เอง เออมึงจะนิพพานกันแบบไม่ต้องมีมึงนิพพาน <laughs> สวย วันนี้พูดให้ฟังสั้นๆง่ายๆเนาะเออเอาแบบฟังง่ายๆลูกไม่มีอะไรเยอะอืมหลวงพ่อมีอะไรเยอะ วันนี้นอนไหมนอนพักที่นี่ไหม
นะคะคุณแม่
กลัวว่าจะยุ่งยากหน่อย พรุ่งนี้เข้ามาใหม่
อยู่นิคมอ่ะพักอยู่
ค่ะ เดี๋ยวไปนอน
อ๋อมีที่พักโอเค
จองไว้สองห้อง
ที่ข้างนอก
จองไว้อ่า สองห้อง
ใกล้ๆก็เย็นๆก็เดิน ผ่อนคลายเนี่ยถนนเนี่ยทำให้เดินไม่ใช่รถขี่อย่างเดียว
ไกลนะเจ้าค่ะ
ฮะ
ไกล ไกลนะเจ้าค่ะ
สงสัยมึงจะเฝ้าหนักนะเนี่ย เฝ้าที่นั่งหนักเฝ้าที่นอนหนักเฝ้าเก้าอี้หนักเฝ้าร้านหนักเฝ้า
คิดถึงที่นอน เห็นแค่ถนนเห็นความลำบากแล้ว
เห็นเห็นเขาทำเข้ามาก็ไปแล้วนะเจ้าค่ะ
นี่กายแล้วลูก อย่าไปคิดเลย มึงก็เดินเดินไปแบบเนี้ยป่องๆล่องๆไปแบบไม่อะไรกับอะไรแบบไม่อะไรกับอะไรที่นี่เขาก็เดินเป็นประจำใช้เป็นสถานที่ผ่อนคลายและบทเดินโปรดสัตว์คลายช่วยสังสารวัฏคลายช่วยตัวเองพร้อมกันไป ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปในคราเดียวด้วยดำริเดียวเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไม่ใช่ไม่เกี่ยวจากอะไร ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอะไร อันนี้มันต้องย้อนกลับมันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันจึงจะไม่ไปขัดแย้งกันสังสารวัฏไงแล้วก็ไปด้วยกันอย่างนี้นิพพานไม่แยกจากสรรพสัตว์เป็นนิพพานล้างสรรพสัตว์แทน นิพพานช่วยสรรพสัตว์แทน ฟังดีๆนะลูกนะเดินเข้าไม่ต้องไปนั่งแช่ เดินให้มันตื่น เดินกันเต็มถนนหมด ลูกไม่เห็นเฉยๆหรอก ทั้งภาคทิพย์ทั้งมนุษย์ทั้งอมนุษย์เนี่ย เดี๋ยวตอนเช้าตอนเย็นเขาก็จะมาเดินกัน หน้าวัดไทยวัดโอ้ย ไม่ต้องไปถูดงที่ไหนหรอก
กี่กิโลคะหลวงพ่อ
ฮะ
ที่เดินเนี่ยกี่กิโล
อะไร
ที่เดินกี่กิโล
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
พันกว่าไร่
พันกว่าไร่
ไม่ไม่เท่าไหร่
พันกว่าไร่ มาเดินนะ
อุตส่าห์มันทำถนนมาให้ดีๆมันเดิน
อ่ะเดี๋ยวมาเดิน
ไม่ได้ปีนขี้ไถให้ยุ่งยากลงหลุมลงบ่อสิ เนี่ยพักอยู่หน้าวัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหงา มันเดินเข้ามาหน้าวัดเข้ามาในวัดนะ เทน้ำ กรวดน้ำอุทิศบารมี สู่สังสารวัฏภูมิมนุษย์มนุษย์ แบ่งปันวาสนาบารมีที่ หวงมาที่ตั้งเอามาสั่งสมมามาต่อกันต่อกับต่อภพชาติต่อพุทธันดรนั่นน่ะ มึงเปิดกุออกให้เลยนะ เดี๋ยวต่อไปมันก็บารมีแบบไม่ยึดบารมีบารมีแบบไม่ติดบารมีเรียกว่าบารมีมันนิโรธสรุปละบารมีมันนิพพานสรุปละบารมีมันนี่วิมุตติสรุปละแต่ถ้าบารมีเอาบารมีเมื่อไหร่บารมีสั่งสมบารมีเท่าไหร่อันนั้นเรียกว่าสมุทัยสรุปบารมี ยังตัณหาอยู่ยังอุปทานบารมีอยู่ยังไม่วิมุตติสรุป แล้วมันจะทุกข์เพราะบารมีนั่นแหละ บารมียิ่งเยอะมันก็ยิ่งทุกข์เยอะต้องเอาซ้อนบารมี เอาซ้อนบารมีบารมีมันเยอะแค่ไหนสมุทัยมันก็เยอะตามบารมีด้วย คือทุกข์เห็นทุกข์ ตัวตัณหาที่มันซ้อนบารมีอุปทานที่มันซ้อนบารมีมันก็เยอะตาม มันก็ทุกข์เยอะอะไรนี่ นิพพานที่มันไม่ใช่การเอาแม้กระทั่งนิพพานเนี่ยลูกไม่ต้องไปตั้งปรารถนาเอามันขวางตัวเองมันขวาง มันนิพพานไม่ลงนาทีเพราะมันคาตัวเอานิพพานนี่แหละ วิมุตติไม่หลงสักที <laughs> มันคาตัวเอาวิมุตตินี่แหละ คาตัวเอาตัวเดียวนี่แหละลูก เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่มันจบไม่ได้ก็เพราะมันคาตัวเอานี่แหละ ถ้ามันไม่ใช่การเอาสักอย่างเดียวทุกอย่างมันจะหมดจด อืมมันหมดจดไปเองโดยธรรมชาติของมันเองนั่นเลย หมดจด เหมือนกับจิตเนี่ยถ้ามันไม่ใช่การเอาซ้อนลงไปในจิตนี่โอ้ยมึงไม่ต้องไปทำจิตให้ลำบากหรอกจิตตกิลมัฏฐานุโยคไปหลงทำให้จิตลำบาก เอากับมึงเหรอ <laughs> ใช่ไหมลูก
เราไปไม่ถึงเลยครับ
เอ้ยมันเอากับมึงเหรอจิตอ่ะจิตมันไม่ได้เอามึงนะมีแต่มึงเอาจิตนะเออถามมันดูดีๆนะ เฮ้ยมึงเอากูหรือเปล่าจิตนะมึงถามมันดูดีๆนะ
ไปถอยมากลายเป็นโลกเลย
เออ ที่พูดเนี่ยก็เพราะกูก็แหมรำคาญยังไงผู้ที่สอนอ้อมสอนวนนี่แหละ เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดขยันออกจอนะเล็กจอเล็กจอใหญ่ จะบอกมึงให้เลยพระไตรปิฎกมึงนี่นะ ที่มึงสอนสอนกันอยู่เนี่ยมึงเอามาแค่ประโยคเดียวมึงก็ยังไม่หลุดพ้นเลย ท่านดำรัสตัดแล้วแล้วไปในสิ่งที่ดำรัสตัดนั้นคนฟังก็แล้วแล้วไปตามจบตาม ไม่มีใครเอาตำรามาแบกคัมภีร์มาแบก ไม่มี ไอ้สอนให้เอาก็อยู่อย่างนั้นเนาะ ทำทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เอาใครนะมีแต่ใครๆไปหลงเอาธรรม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันยังไม่เอาตัวมันเองเลยมันยังไม่เอาธรรมมันเองเลยเพราะอนัตตาธรรม คนก็ไปหลงเอานี่มันผิดปกติมันมาจากจุดอยู่นิดเดียวคือตั้งเอาเป็นนิสัย มันก็เลยมาใช้ตัวเอากับสิ่งที่มันไม่ใช่การเอานึกออกไหม พอมาใช้การเอากับสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาอนัตตามันไม่ใช่การเอาไงอนิจจังมันก็ไม่ใช่การเอากันในสภาพของมันเอง นี่พอเรามาใช้การเอากับมันมันก็เลยกลายเป็น ผิดไง ทุกข์สิกดดันตัวเองดิ ไปใช้การเอากับสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา ก็กดดันในตัวเอามันกดดันตัวเอามันก็กดดันตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิพพานเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่การเอา มันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามันใช้การเอากับนิพพานไม่ได้ เหมือนกับว่างเนี่ยมันใช้การเอากับว่างไม่ได้ เมื่อใช้อาการเอากับว่างแล้วมันจะกลายเป็นไม่ว่างซะเองไอ้ตัวเอานี่แหละมันไม่ว่าง นี่ว่างไม่ว่างก็ช่างไปเลยถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่การเอามันก็จะว่างไปเอง <laughs> ว่างทิ้งว่างฮะ
ติดธุระอยู่ไม่ว่าง
<laughs> เออ อืม พวกเธอนี่ถ้าฟังแบบนี้บ่อยๆนี่กูว่าบรรลุเร็วกว่าพระแน่เลยกูดูแล้ว
ปล่อยหมดเลย
เออ ไม่รู้ว่าโดนหลอกมาตั้งตั้งนานกูเองก็หลอกตัวเองด้วยเหมือนกันบอก ตัวเองไม่ให้เขาหลอกต่อไปอีกนี่แหละฟังตรงๆแบบนี้กูว่าบรรลุเร็วกว่าพระอีกพระเรื่องมากหน่อย หยุมหยิม เป็นพระสมัยนี้ลำบาก พระลำบากคือพระมีวิบาก ยึดไปหมดทุกอย่างยึดไปหมดเลยหลุดพ้นไม่เป็นทั้งเรื่องหนึ่ง ยึดทุกอย่าง อะไรก็ยึดหมดเอามายึดหมดแม้แต่องค์พุทธะเอามายึดหมดเลยหลุดพ้นไม่เป็นเลยทุกอย่างเดียว สิ่งที่ท่านให้ ให้หลุดท่านไม่ได้ให้ยึดแต่มันก็เอามายึด มันก็เลยลำบากทุกเรื่องที่มันยึด ไม่ต้องฟังใหม่เนาะ ฟังในสิ่งที่มัน แล้วแล้วไป เออ เอาโอเคโอเคละนะโอเคละก็จะได้มีเวลากับธรรมชาติมีเวลากับ กิจวัตรส่วนตัวนี่นั่นโน่นอ่ะตามสบายลูกตามสบายทุกคนนะ ทุกคน
กราบหลวงพ่อ
พอดีธรรมดาก็ได้
มีอะไรถวาย ที่คอครับนะ อ๋อน้ำคอ
เอาไว้ข้างล่างก็ได้ บอกให้รับรู้ก็จบแล้ว วางไว้ข้างล่าง
ตอนนี้มีคนช่วยแบกนะคะ
วิสิตก็ไปรับแทน
อยากให้คนไปไว้ไหนหลวงพ่อ
ก็เดี๋ยว
สาย
หลวงตาวิสิตจัดการเองเนาะ ตามนั้นลูก พวกเธอก็สบายๆผ่อนคลายนะลูกนะทั้งกายทั้งใจดีๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังอีกรอบหนึ่งนะแล้วพวกเธอก็จบว่างเปล่า
เนี่ยว่างหมดเลยทีนี้
ไม่ไม่ เพราะหลวงพ่อพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วเนี่ยภิกษุทั้งหลายเธอจงมองโลกนี้แท้จริงมีแต่ความว่างเปล่าแล้วว่างหรือยังอ่ะ
ปล่อยว่างยาวเลยทีนี้
เออ
ถึงนั่นไงคำนี้ไง
เอา
ใช่ไหมครับ
เออ อืมยังไงไม่ชีเป็นไม่ชีแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ เออ เป็นไม่ชีแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร อืมตามสบายตามสบาย
อ๋อ อยากฟังธรรมะของหลวงพ่อ
ก็เมื่อกี้ก็ฟังแล้วเมื่อกี้ก็ฟังเต็มที่แล้วนะ
แนะนำ เมื่อกี้เราเข้าใจเลยนะคะ
ฮะ
พุทธานุสติธรรมานุสติ
เออไม่ต้องไปนุสติแบบนั้นแล้วตอนนี้มันเป็นนุสติที่ไม่ล้างตัวนุสติเอง นะ มันเป็นนุสติที่ยังกำตัวนุสติอยู่มันต้องใช้ประโยคใหม่ ไม่ตัวไม่เองอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่ยึดตัวไม่ยึดเองแบบเนี้ย เป็นนุสติที่สลายตัวนุสติเองไอ้นุสติที่พวกเธอกันใช้เนี่ยมันไม่สลายตัวนุสติมันเป็นนุสติชนิดกรรมฐานชนิดเกาะ
จ้ะ
เกาะตัวนุสติมันเลยไม่หลุดสักทีก็กำอยู่นั่นแหละ เหมือนกับหมวดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาลังมันจะกำอยู่นั่นแหละกำตัวนุสติมันไม่หลุดตัวนุสติเอง มันต้องเป็นนุสติที่มันทิ้งตัวนุสติเองมันจึงจะหลุดใช้ได้แค่นั้น อย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอย่างเงี้ยมันจะไปไม่ยึดอะไรล่ะ มันจะไปยึดไม่ยึดอะไรไม่ได้เลย ก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองมันก็จะล้างตัวไม่ยึดนั่นแหละไม่ยึดล้างตัวไม่ยึดเองนั่นแหละก็จบ นุสติล้างนุสตินะ ที่ผ่านมานุสติของเธอมันเป็นกรรมฐานมันกลายเป็นตัวกรรมฐานกรรมฐาน
ยึดนะ
ยึด
แล้ววิธีวิธีเขาเทน้ำนี่
เทน้ำมันเป็นการให้บารมีก็เหมือนกรวดน้ำแหละสิ่งเดียวกัน
ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ก็ อ๋อมึงนุสติไปได้ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเทไปมันจะคลายช่วยคลายช่วยคลายช่วยบารมีมีเท่าไหร่มันก็ออกไปเอง